ท่านผู้เข้าร่วม สัมมนาทุกท่านนะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าสถานการณ์ของกฎหมาย มันพัฒนาการไปพร้อมๆกับสถานการณ์เรื่อง การสะสมคลื่นด้านโทรคมนาคม อย่างเช่นเมื่อวานมีข่าวเรื่องการอนุมัติให้ประมูลคลื่นนะครับ รวมถึงสถานการณ์การปฏิรูปซึ่งอยู่ที่สภาแห่งนี้นะครับ แล้วทั้งสามสถานการณ์ก็แทรกสอดกันทำให้บางอย่างมันเร็วบางอย่างมันช้านะครับ แต่ว่าต้องเรียนให้ทราบว่าร่างกฎหมายที่แจกในที่ประชุมเนี่ยเป็นฉบับซึ่งกฤษฎีกาแจกเมื่อวันรับฟังความเห็นสาธารณะ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันเนี่ยกฤษฎีกาประชุมไปหลายนัดแล้วนะครับ บ่ายนี้ก็จะประชุมอีกนัดหนึ่ง ร่างของกสทช.เปลี่ยนโฉมไปจากที่เห็นในนี้แน่นอนนะครับ แล้วมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก เพียงแต่ว่าผมไม่ได้รับร่างอย่างเป็นทางการ คงไม่สามารถไปพูดได้ลึกกว่านี้นะครับ แต่โดยรวมก็เพียงแต่จะนำเสนอประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าถ้าท่านใดคิดว่าอยากมีส่วนร่วมเนี่ยคงต้อง ขยับและเร็ว เพราะถ้าร่วมช้าเนี่ย มันหลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวร่างจะกลับครม.เข้าสนช.ประกาศปุ๊บไปร่วมทีหลังก็ร่วมไปทางวิชาการเฉยๆนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ในส่วนของผมนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นกรรมการกสทช.เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการแก้ไขกฎหมายอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แม้ปัจจุบันได้รับคำยืนยันนะครับว่าการแก้กฎหมายกสทช.เมื่อ วันจันทร์รวมถึงวันเนี้ยบ่ายเนี้ยจะมีบทเฉพาะกาลให้กรรมการอยู่จนครบวาระ คือทำให้ผมไม่มีส่วนได้เสีย แต่การพูดไปยังไงเสียมันก็มีส่วนได้เสียระดับหนึ่งนะครับ ก็คงต้องออกตัวก่อน ดังนั้น รับไป ฟังและประมวลนะครับ ก็คำถามที่ชัดนะครับ ว่าเอ๊ะเราพูดเรื่องการปฏิรูป โดยเฉพาะสภานี้คือสภาปฏิรูปนะครับ จริงๆการปฏิรูปผมว่าว่ากรอบที่สภาปฏิรูปทำเนี่ย ก็คืออันที่หนึ่งคือการปฏิรูป โดยการออกรัฐธรรมนูญ อันที่สองโดยการขับเคลื่อนการปฏิรูปด้านต่างๆนะครับ จริงๆกฎหมาย ดี อี สิบ ฉบับเนี่ยอาจจะไม่ได้มีจังหวะสอดคล้องกับการปฏิรูปเสียเท่าใดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราออกกฎหมายกสทช.ฉบับแก้ไขก่อน ก่อนรัฐธรรมนูญนะครับ พอรัฐธรรมนูญบัญญัติแบบใดแบบหนึ่ง มันก็จะมีผลต่อพรบที่ออกมา ก็ต้องตามไปแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูนะครับ ดังนั้นผมอาจจะพูดทำนองเพียงแต่ว่าการออกกฎหมายสิบฉบับเนี้ยทำอยู่ในยุคปฏิรูป ทำในจังหวะที่ประเทศจะปฏิรูป แต่อาจจะไม่ใช่การปฏิรูปก็ได้ สวนทางหรือไม่สวนทางผมก็จะว่าแต่ละท่านสามารถดูจากเนื้อหาได้นะครับ แต่พอมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้มันคือ พัฒนาการของวิถีชีวิต นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีมันนำไป มันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ไม่มีใครไปหยุดได้นะฮะ จะเป็นหนุมานก็ตามนะครับ ก็หยุดไม่ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำคือเราทำเตรียมตัวที่จะใช้ชีวิตท่ามกลางพระอาทิตย์นะครับ ท่ามกลางเวลากลางวันนะฮะ ก็ต้องถามก่อนว่ากฎหมาย ทัลเนี่ย ตอบโจทย์ตรงนี้หรือไม่หรือทำให้มันเป็นอุปสรรคมากขึ้นนะครับ
เอกสารรายงานการดำเนินการนะ
อันนี้เป็นความเห็นทางปรมาจารย์ทางกฎหมายท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านได้กรุณาพูดให้ผมฟังหลังจากอ่านกฎหมายนะครับท่านก็บอกว่าดูไปดูมาแล้วกฎหมายเหล่านี้
เอกสารรายงานการดำเนินการให้ใน
หัวใจสำคัญคือการขยายองค์กรหรือยกฐานะองค์กรเสียมากกว่า นะครับ
ที่สรุป
ตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วจริงๆแล้วการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกลไกโครงสร้างระดับนี้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับแต่พอพูดเรื่องดิจิทัลเนี่ยผมจะพูดเรื่องกฎหมายดิจิทัลในเชิง คำถามนะครับยกตัวอย่าง บทบาทของ โครงสร้างดิจิทัลเนี่ย จะเป็นเรื่องการวางกรอบ หรือเป็นการไปขับเคลื่อนแทนหรือไปร่วมลงทุนต้องเอาให้ชัดนะครับ เพราะในบางมาตราของกฎหมายดิจิทัลฉบับซึ่งกฤษฎีกากำลังแก้ไขอยู่เนี่ย บอกว่าอนุอ่าไม่ใช่อนุกรรมการดิจิทัลเฉพาะเรื่องเนี่ยถ้าหน่วยงานไหนไม่ทำไปดำเนินการแทนได้ ก็เหมือนกับว่าเราวางแผนไม่เสร็จคุณไม่ทำตามแผนฉันลงไปเล่นเองได้ด้วย แล้วบางสำนักก็ไปร่วมทุนเอกชนได้ด้วย การร่วมทุนเอกชนปัญหาคือว่าทรัพย์สินของสำนักงานไม่อยู่ภายใต้การบังคับคดี ดังนั้นก็จะเกิดปัญหาเรื่องการร่วมทุนตามมาอีกมากมายมหาศาลนะครับ อันที่สองประเด็นที่สองคือนอกจากวางกรอบหรือขับเคลื่อนแทนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องว่าสิ่งที่กรรมการทำเนี่ยเป็นความเห็นหรือคำชี้ขาด เป็นบทกฎหมายเลยหรือเปล่าต้องทำตามให้ได้นะครับ เอ่อโดยเฉพาะกรณีที่กรรมการเห็นว่าหน่วยงานไหนไม่ทำตามกรรมการเนี่ยกรรมการชี้ขาดได้เลย เอ่อตรงนี้เนี่ยถ้าบังเอิญเป็นเรื่องอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาชี้ขาดได้นะครับยกเว้นที่ปรึกษากฎหมายคือกฤษฎีกาหรือศาลปกครอง ถ้าหน่วยงานหน่วยงานนึงทำตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายแล้วกรรมการดิจิทัลบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ทำตามแผน ก็กฎหมายมันเขียนอย่างเงี้ย แผนมันจะเหนือกฎหมายได้ยังไง แล้วกรรมการก็ยังจะชี้ขาดบังคับให้ทำหรือไปทำการแทนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องซึ่ง เอ่ออาจจะต้องดูสถานะของกรรมการดิจิทัลให้เหมาะสมนะครับเหมือนกันนะครับ คำถามที่หลายคนถามคือจะวางนโยบายหรือวาง วิธีการดำเนินงานคือแนวทาง ถ้าวางนโยบายก็บอกหลักกว้างๆว่าอยากเห็นประเทศเป็นดิจิทัลภายในเมื่อไหร่อย่างไรหรือจะต้องบอกเลยว่าจัดสรรคลื่นต้องไม่ประมูล หรือจะ beauty contest อันนั้นเป็นการวางนโยบายหรือเปล่านะครับ อีกอันที่คนถามคือว่าจะพูดถึงเป้าหมายหรือพูดวิธีการ ก็คือถ้าอยากบอกให้เมืองไทยมีอินเทอร์เน็ต ทุกบ้านภายในปีไหนก็ว่ามาหรือต้องบอกด้วยซ้ำว่าอินเทอร์เน็ตโดย เอ่อ infra fund ของโครงข่ายไหนของใครอย่างไรนะครับหรือต้องออกกฎหมายไหนกสทช.ต้องทำอย่างไรถ้าลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการลงรายละเอียดซึ่งไปบังคับหน่วยงานต่างๆไม่เฉพาะกสทช.นะครับให้ต้องเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อซึ่งเป็นระบบสั่งการนะครับไม่ใช่ระบบ ราชการที่มีประสิทธิภาพเสียเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประเด็นซึ่งทาง ท่านวสันต์พูดแล้วนะครับคือเอ๊ะมันตกลงมันเน้นเศรษฐกิจสังคมหรือเน้นเรื่องความมั่นคงอันนี้ต้องแยกให้ชัดนะครับ เอ่อทั้งสองเรื่องไปร่วมกันได้ในบางระดับหรือต้องแยกเขียนให้ชัดในบางระดับนะครับแต่ถ้าทำให้คลุมเครือปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ไม่ดีต่อทั้งสองฝ่าย ถ้าโปรความมั่นคงเศรษฐกิจก็ไม่รุ่งนะครับแต่ถ้าโปรเศรษฐกิจอาจจะลดความมั่นคงดังนั้นพวกนี้ต้องขีดให้ชัดระดับหนึ่งนะครับ มาเฉพาะในส่วนของกสทช.เนี่ย ก็มีคำถามถึงเรื่องความเป็นอิสระค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าร่างฉบับที่ ได้รับมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย อำนาจหน้าที่ส่วนที่อาจจะหายไปซึ่งหายไปน้อยกว่าเดิมนะครับน้อยกว่าร่างแรกของทางครม.ที่หายไปก็จะเป็นเรื่องการประสานคลื่นความถี่ดาวเทียมนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ใครใครที่อยู่ในกิจการดาวเทียมจะรู้นะครับดาวเทียมมัน C band เค ยู band เค เอ band ทั้งหลายเนี่ยทุกคนได้สิทธิ์คลื่นนี้หมดแหละเพียงแต่ประสานไม่ให้รบกวนกัน ถ้าระดับรัฐบาลลงไปประสานขนาดนี้ซึ่งเป็นเรื่องเทคนิคเนี่ยผมเข้าใจว่ากรรมการดิจิตอลนี่ คงต้องวุ่นทุกเรื่องอ่ะ คือถ้าเป็นประสานระหว่างแปดร้อย เก้าร้อยนี่โอเคเรื่องหนึ่งนะครับแต่ band ของดาวเทียมมัน band ทั้ง band อยู่แล้วใครจะใช้ก็ใช้ band เนี้ย ขอก็บอกขอ C band เขียว เค ยู band การประสานเป็นประสานระหว่างเอกชนด้วยกันนะครับโดยที่มีรัฐคือกสทช.ช่วยไม่ให้คลื่นมันรบกวนกันแต่ถ้ากรรมการระดับชาติลงไปเล่นลูกด้วยนี่อาจจะเป็นปัญหานะครับแล้วการเขียนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดคำถามเพราะในพรบดิจิทัลมีคำว่ากิจการสื่อสารดาวเทียม แยกออกไปจากกิจการโทรคมนาคม แต่พรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่บอก กิจการดาวเทียมสื่อสาร เป็นกิจการโทรคมนาคม คือกฎหมายฉบับหนึ่งบอกอันนี้อันเดียวอีกฉบับหนึ่งบอกแยกออกจากกันแล้วสรุปแล้วคนกำกับดูแลกับคนที่ให้บริการดาวเทียมจะงงว่าตัวเองอยู่ภายใต้กฎหมายไหนนะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ประเด็นที่นำเรียนไปแล้วคือเรื่องความเป็นอิสระในเรื่องอำนาจหน้าที่นะครับถ้าตามกฎหมายบอกต้องทำอย่างเงี้ย แล้วกรรมการดิจิทัลบอกว่าไม่สอดคล้องกับแผนจะทำอย่างไรตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่ต้องหาข้อสรุปนะครับผมยกตัวอย่างกรณีที่ผ่านมาก็ได้ เป็นเรื่องซึ่งยังไม่เกิดกรรมการดิจิทัลนะครับยังไม่เกิดแผนดิจิทัลแต่สมัยหนึ่งถ้าท่านจำกันได้มี ไอ ซี ที Master Plan ฉบับหนึ่งผมจำไม่ได้ฉบับสองด้วยครับที่จะแปลงสัมปทานมือถือให้เป็นใบอนุญาต ปัญหากสทช.ไม่เคยขัดข้องนะครับแปลงได้แต่ระยะเวลาการแปลงใบอนุญาตต้องสิ้นสุดตามสัมปทานเดิม เพราะกฎหมายมันเขียนไว้แค่นั้นคุ้มครองสิทธิ์ตามสัมปทานเดิมจะแปลงไงก็ได้รัฐบาลแปลงเลยแต่ไม่เกินนี้ไม่ได้ แต่ถ้านักการเมืองอยากต้องการให้เกินเนี้ยมันต้องทำอะไรหลายอย่างที่ต้องออกกฎหมายนะครับดังนั้นจะเห็นว่าบางที master plan ระดับชาติเนี่ยมันมีมุมมองซึ่งไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงทางกฎหมายอยู่ระดับหนึ่งให้เราทำตามเราก็ทำไม่ได้ จะบังคับให้เราออกใบอนุญาตที่ยาวกว่าสัมปทานก็ติดคุกกันหมดนะครับเอกชนรายใหม่ก็ฟ้องกันหมดแหละครับ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยพอเอาแผนระดับชาติมาบังคับปั๊บเนี่ยมันต้องดูความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติด้วยนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งซึ่งหลายคนพูดถึงมากคือเรื่องการจัดสรรคลื่นความถี่ เอ่อตรงนี้อาจจะต้องออกตัวแทน คนร่างกฎหมายคนปรับปรุงกฎหมายนะครับ ในมาตราที่เกี่ยวข้องกับกระจายเสียงเนี่ยเขาก็บอกชัดนะครับว่ามันจะมีบริการหลายประเภทแต่บริการธุรกิจเนี่ย ให้ประมูล นะครับมาตรานี้เขาจะเป็นมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับตามร่าง แล้วพอเป็นโทรคมเนี่ยเขาให้ใช้คำว่าคัดเลือกแต่ใช้มาตรา สี่สิบเอ็ด โดยอนุโลม ถ้าตีความอย่างกว้างคืออนุโลมเอาเรื่อง ประมูลมาใช้ด้วยแต่ถ้าตีความอีกแบบนึงก็จะหาไม่เจอว่าตกลงใช้ประมูลหรือไม่ประมูลนะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจคิดผมก็จะคิดตรงกันว่าจะประมูลนั่นแหละแต่ว่าเขียนอาจจะยังไม่ชัดเจนเสียเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นปัญหาเรื่องประมูลไม่ประมูลเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในการประมูลเนี่ยก็จะมี ก็มีประโยควรรคทองเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งผมเข้าใจว่า มีความพยายามเสนอในทุกระดับตั้งแต่รัฐธรรมนูญจนถึงพรบจนถึงอะไรก็ตามแต่นะครับคือเรื่องการประมูลเนี่ยอย่าคำนึงถึงรายได้ แต่เพียงอย่างเดียว นะครับ จริงๆเข้าใจนะครับว่าเวลาเราประมูล คลื่นเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงรายได้แต่เพียงอย่างเดียวอยู่แล้วเรากำหนดกติกาที่ วาย เอ็ม หรือ ที โอ อาร์ ก็ตามแต่คำนึงถึงผู้บริโภคคำนึงถึงการแข่งขันในตลาดคำนึงถึงสังคมคำนึงหลายอย่าง แต่ตัวชี้วัดสุดท้ายของการประมูลคือการแข่งกันอย่างเปิดเผยอย่างโปร่งใส เม็ดเงินที่ได้จากการประมูลเนี่ยมองแบบรัฐบาลมันคือรายได้นะครับแต่มองแบบคนจัดประมูลมันคือเครื่องชี้วัดประสิทธิภาพของคนเข้าแข่ง คนที่เชื่อว่าจะเอาทรัพย์สินหรือคลื่นนั้นไปทำประสิทธิภาพสูงก็ย่อมมีมูลค่าตอบแทนสูงก็ให้ราคาประมูลสูง ดังนั้นเนี่ยจริงๆกสทช.ไม่อยากได้เงินสูงนะครับเพียงแต่เงินสูงเป็นตัวสะท้อนว่าเจ้านั้นเนี่ยเอาทรัพย์สินนี้ไปทำประโยชน์ได้สูงสุดก็เลยให้ผลตอบแทนสูงเจ้าไหนก็ตามแต่ที่ไม่มีความสามารถในการทำผลตอบแทนสูงก็แข่งไม่ได้ก็เลิกแล้วต่อ ดังนั้นเวลาเราเอาเรื่องรายได้จากการประมูลมาพันกันหมดทุกอย่างโดยลืมดูเรื่องปรัชญาเบื้องหลังการประมูลเนี่ย ว่าจริงๆเงินมันเป็นแค่สะท้อนว่าใคร ใครมือถึงที่สุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่คำนึงถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามว่า แล้วถ้าเป็นเรื่องการประกวดสมบัติเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขามีความสามารถศักยภาพจริง เพราะเรื่องการโฆษณาว่าตัวเองทำได้เนี่ยใครก็ทำได้อ่ะท่านผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เวลาคัดสรรบุคลากรเข้าสู่ตำแหน่งใหญ่ๆมีการแสดงวิสัยทัศน์ ใครก็พูดได้วิสัยทัศน์อนาคตนะฮะ ฉันจะเป็นทำประเทศโน่นนี่ดีนั่น นักการเมืองจะลงเลือกตั้งก็บอกประเทศจะดีในสี่ปีผ่านมาสิบหกปีทุกอย่างเหมือนเดิม ดังนั้นข้อเท็จจริงเลย เวลาประมูลเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเห็นหรือเวลาเราซื้อขายของประกวดราคาสิ่งที่เราต้องการเห็นคือเงินที่ได้กับทรัพย์สินที่ได้มันตรวจได้ณวันนั้น ว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับ เอ่อ ประกวดราคารถไฟฟ้ามันก็จะต้องรู้ว่าทำได้ตามนี้ไหมไม่ได้ก็ยกเลิกสัญญานะครับไม่ใช่บอกว่าอีกสิบห้าปียี่สิบปีเราจะโน่นนี่นั่นนะครับมันต้องเป็นเรื่องณปัจจุบันที่ตรวจสอบได้ดังนั้นการประมูลเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจสาระสำคัญพยายามไปเขียนอะไรบางอย่างนะครับก็เลยจะทำให้เกิดการผูกมัดขึ้นแล้วแปลงการประมูลให้เป็นการประกวดสมบัติแต่แน่นอนผมเห็นด้วยว่าจะให้เพิ่มประโยคที่เรียกว่าให้คำนึงถึงประโยชน์สาธารณะใส่ไปเลยนะครับประโยชน์ผู้บริโภคใส่ไปเลยประโยชน์ทางสังคมใส่ไปเลย แต่ถ้าจะพยายามจะล็อกให้ราคาประมูลมันตายตัวเนี่ยมันลำบากมากนะครับในการประมูลจริง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องกองทุนอย่างที่หลายท่านพูดนะครับ ตอนนี้เนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยกองทุนกทปสยังอยู่นะครับ กองทุนยูโซยังอยู่นะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า กองทุนดิจิทัลก็จะเกิดขึ้นโดยนำรายได้ส่วนหนึ่งอย่างที่ทางท่านวสันต์พูดคือรายได้จากการประมูลคลื่นก็แบ่งไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ของสำนักงานกสทช.ประจำปีก็แบ่งไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต่างคนต่างอยู่และทำงานได้นะครับ แต่ก็จะมีประเด็นคำถามว่าจริงๆรายได้ของสำนักงานกสทช.เนี่ย ตามกฎหมายบังคับนะครับว่าไม่ใช่เราเรียกเก็บได้ตามอำเภอใจ เราเรียกเก็บได้โดยคำนึงถึงรายจ่ายในการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆเงินจากด้านโทรคมหรือด้านกระจายเสียงเนี่ย มันเอากลับไปบริหารจัดการโทรคมหรือกระจายเสียงให้มีประสิทธิภาพ มันไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไอ ซี ที หรืออย่างอื่นแต่พอ พอกฎหมายเขียนว่าเราให้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมให้พอดีกับการใช้จ่ายแต่ตอนนี้เราต้องบวกเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจจะไปทำอย่างอื่นอย่างอื่นคือเศรษฐกิจดิจิทัลหลายท่านฟังแล้วจะงงว่าเฮ้ยมันมันเรื่องเดียวกัน พูดง่ายๆเหมือน ไอ ซี ที กับโทรคมท่านก็รู้ว่าคนละเรื่องกัน มันมีส่วนที่ทับซ้อนกับส่วนที่ไม่ทับซ้อน ดังนั้นไอการพูดเศรษฐกิจดิจิทัลยิ่งกว้างกว่า ไอ ซี ที นะครับ มันยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่ดังนั้นก็แปลว่าเราเก็บเงินผู้บริโภคโทรคมกับกระจายเสียง เอาไปทำพัฒนาประเทศด้านอื่น ถ้าทำลักษณะนั้นเนี่ยตรงไปตรงมาออกเป็นภาษีนะครับเพราะโดยปกติเนี่ยรายได้จากค่าธรรมเนียมเอาไปเพื่อกิจการนั้นเท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้คัดค้านนะครับเป็นเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่า วิธีคิด ในการหารายได้ของกองทุนดิจิทัลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในด้านการกำกับดูแลในด้านภาระค่าธรรมเนียมระดับหนึ่งนะครับ และหลายท่านพูดถึงเรื่องเงินชดเชยการถูกเรียกคืนคลื่น ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ข้อใหม่ของกองทุนกทปสนะครับ ตรงนี้พูดในแง่ดีก็มีประโยชน์เพราะมีหลายคลื่นนะครับซึ่ง มีบางรายครอบครองคลื่นอยู่โดยถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้านำมา ปรับปรุงเทคโนโลยีหรือนำมาพัฒนาให้ไปใช้ในกิจการอื่นอาจจะมีคุณค่าต่อประเทศมากกว่าก็มีความเป็นอาจจะต้องชดเชย แต่ต้องเข้าใจนะครับมันเป็นคนละคนละกรณีกับการที่ไม่มีสิทธิ์ ถือคลื่นอยู่แต่ไม่ยอมคืน นะครับอย่างเช่นสมมติสิ้นสัญญาสัมปทานโทรศัพท์มือถือ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าร้อย ยังมาต่อสู้กับคลื่นของฉันอยู่ แล้วถ้าจะคืนต้องขอเงินชดเชยอันนี้ผมก็จะเป็นการต่อรองไม่ใช่เรื่องการ การชดเชยการเรียกถูกเรียกคืนคลื่นต้องทำให้ชัด แล้วต้องแยกสองนี้ให้ชัดนะครับไม่งั้นต่อไปหน่วยงานของรัฐเกือบทุกรายจะบอกว่าขอเงินชดเชยทั้งที่ตัวเองสิ้นสิทธิ์ไปหมดแล้ว แต่นี้กองทุนก็แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับต้องขีดชัดว่าหมดสิทธิ์คือหมดสิทธิ์แต่ถ้ามีสิทธิ์อยู่เราขอเหมือนเวนคืนบ้านอ่ะเวนคืนที่ดินนะครับตรงไปตรงมา ถ้าคุณไม่มีโฉนดแต่ต้นไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาเถียงแต่ถ้าคุณครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมายเราต้องการใช้ก็ตรงไปตรงมา ถ้าไปใช้ที่ป่าสงวนแล้วมาบอกขอเงินชดเชยก็ก็ต้องไปหาทางเจรจาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไปจริงๆคือในการปรับปรุงกฎหมายนี่ขาดมิติเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะถ้าเรา ถามจริงๆเลยนะครับว่าที่ใครก็ตามพยายามเสนอแก้กฎหมายกสทชเนี่ย ถามแต่ละท่านมันตรงใจกับที่ท่านติดตามมาสามปีหรือเปล่าปัญหามันอย่างนี้จริงหรือเปล่าถึงต้องแก้อย่างนี้ ท่านจะพบว่าปัญหากสทชที่โด่งดังมาตลอดนะครับ ไม่ว่าเรื่องการไม่แข่งขันการประมูลการใช้จ่ายเงินอย่างมากมายมหาศาลการไปต่างประเทศ การมีที่ปรึกษาการตั้งอนุกรรมการประธานโทษนะครับอนุกรรมการหกสิบคณะคณะทำงานหกสิบคณะรวมหนึ่งร้อยยี่สิบคณะนะครับ เอ่อกฎหมายที่แก้เนี่ย มันแตะประเด็นนี้ไหม เอ่อผมไม่ทราบนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ส่วนที่ควรจะต้องปรับแก้นะครับก็อย่างที่บอกเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยอาจจะไม่ได้แตะเสียเท่าไหร่หรือเรื่องประเด็นการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งอาจจะไม่ เข้มแข็งหรือมีเครื่องมือที่แข็งแกร่งเพียงพอนะครับยกตัวอย่าง เอ่อท่านก็รู้ว่าเราประกาศเรื่องเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับอัตราขั้นสูงของมือถือ สองจี ตอนนี้บางค่ายก็ยังมากกว่าเก้าสิบเก้าสตางค์ก็ได้แต่มองตาปริบๆนะครับ เอ่อเราพูดให้เอกชนเนี่ยต้องจดทะเบียนซิมตั้งแต่ปีห้าสอง ผ่านมาปีห้าแปดนะครับต้องเสนอเข้าครม.และเมื่อวานกสทช.อนุมัติงบอีกสี่สิบล้านเป็นการประชาสัมพันธ์จดทะเบียนซิม ทั้งที่เป็นเรื่องปกติทำเสร็จปีห้าสองไม่ต้องเสียอีกสี่สิบล้านเลย ดังนั้นถ้าเราเขียนกฎหมายทำให้ทุกอย่างมันเข้มงวดเคร่งครัดได้จริงเนี่ยปัญหาอาจจะอาจจะน้อยลงนะครับ ดังนั้นโดยสรุปสุดท้ายของผมนะครับก่อนจะมอบเวทีให้ท่านต่อๆไปก็คือว่า เอ่อเรื่องนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการ วิเคราะห์ของปัญหาให้ตรงจุดวิเคราะห์สถานการณ์ให้ตรงจุดและแก้ไขให้ตรงจุดหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ในประเด็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งท่านวสันต์บอกเนี่ยหลายท่านอาจจะเข้าใจสับสนนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาของกสทช กสทชกรรมการไม่เคยมีมติในมาตราใดในการแก้ไขกฎหมายนะครับ สำนักงานเป็นตัวแทนเข้าไปพูดในกฤษฎีกาได้เป็นตุเป็นตะ กฤษฎีกาก็เชื่อว่าเป็นของกสทช แต่ข้อเท็จจริงตามกฎหมายสำนักงานเป็นฝ่ายธุรการนะครับฝ่ายที่มีความเห็นคือกรรมการกรรมการยังไม่เคยมีความเห็นเลย ดังนั้นตรงนี้อาจจะต้องดูผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้ชัดเจนระดับหนึ่งนะครับว่าว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วก็โดยข้อเท็จจริงเนี่ยด้วยความเคารพผมพยายามจะบอกว่ากฎหมายเขียนอย่างไรก็ตามแต่เราก็พบปัญหาในทางปฏิบัติอยู่ดีนะครับกฎหมายเขียนให้ดูน่ากลัวอย่างไรก็ตามแต่บอกว่าถ้าหน่วยงานไหนไม่ทำฉันจะทำแทนเนี่ยผมก็เข้าใจว่าไม่มีใครทำแทนใครได้หรอกครับเพราะหน่วยงานของรัฐมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆกรรมการดิจิทัลนอกจากต่อให้เป็นกองทัพยังทำแทนไม่ได้เลยฮะตรงไปตรงมา ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือพัฒนาให้ทุกหน่วยงานมันไปด้วยกัน ไม่ใช่สั่งการให้ไปนะครับต้องทำยกระดับเขาต้องมีระบบสนับสนุนมีระบบให้ทรัพยากรมีระบบฝึกฝึกอบรมหรือวางแผนร่วมกันนะครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งวางแผนแล้วบอกทุกคนต้องเดินตามเนี่ยอย่างไรเสียมันไปไม่ทันนะครับก็เป็น เป็นข้อสังเกตที่ฝากไว้นะครับดังนั้นผมยังไม่คิดว่าสิ่งที่กฎหมายพวกนี้เหล่านี้เสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นการปฏิรูปเสียเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณมากนะครับเรียนโน้ตได้ประมาณสัก